หลังจากนี้ให้จับตาการแต่งตั้งรองผบ.ตร.
อืม
และจเรตำรวจแห่งชาติครับสองตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งเทียบเท่ากันและมีโอกาสขึ้นเป็นผบ.ตร.ครับเดิมปัจจุบันเนี้ย
เกษียณ
วิษณุปราสาททองโอสถเป็นจเรตำรวจ
เกษียณ เกษียณไหม
เกษียณอายุ
เกษียณนะจบกันยาเอายี่ใครเกษียณ
จเรตำรวจปึ้งไปหนึ่ง
โอ้ว่างหนึ่ง
ว่างหนึ่ง
ครับ
ในรองผบ.ตร.เดิมทีมันมี5คน
ใช่
รอบนี้เหลือ4คน
สี่
พอหนึ่งรองคือบิ๊กต่อ
บิ๊กต่อขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วแสดงว่าขาดไป2
จำไว้นะฮะมี2ตำแหน่งแล้วนะขยับแต่ถ้าเกิดว่ามีการโย
จะเลด้วยเป็น3
3แต่ถ้าเกิดมีการโยกย้ายบางคนเนี่ยนะในระดับรองปัจจุบันเนี่ยไปนั่งสมช.ไปทำอะไรแต่
เป็น4 5 6 นี่พี่วีโอ้โห
อย่างน้อยก็สี่
ไอ้ที่คุณคิดแบบนี้นะ
ฮะ
ถ้าคุณคิดว่า1ใน1ปีผบ.ตร.ต่อศักดิ์สุขวิมล
ครับ
สมมุติ โอนย้าย โจ๊กออกไปอีกตำแหน่งหนึ่งโอนย้ายรอยไปอีกตำแหน่งหนึ่ง
ลอย ว่างเหรอ
สตช.ภายใต้การกำกับดูแลของบิ๊กต่อแข็งโป๊กเลยทีเนี้ย
เพราะฉะนั้นคำถามที่คนอยากรู้ สมมติว่าใครเป็นตัวเต็งจากผู้ช่วยเนี่ยใครเป็นตัวเต็งขึ้นรอง
ตัวเต็งคนแรก
ผบ.ตร.ก่อน
ไม่มีใครถกเถียงแน่นอน
คนแรกใคร
ไกรบุญสวดทรง
เพราะอ๋อหลักอาวุโสใช่ไหม
อาวุโสสูงสุด
ไกรบุญส้นทรงนี้ยังไงฮะ
ขึ้นตำแหน่งสูงลอยมาตั้งแต่ต้นละ
เกษียณปี68อ่ะ
ใช่
โอ้อันนี้
ไม่เกษียณปี68รออีกปีหนึ่งเข้าสู่ตำแหน่งคนต่อมา
คือ
พลตำรวจ โทสลาวุธการพาณิชย์
สราวุธการพาณิชย์เกษียณ67ปีหน้าเหรอปีเดียวเหรอ
ใช่ คนต่อมาผมว่ายังไงยังไงก็ไม่พ้นคนนี้ธนาชูวงศ์ครับ
ธนาชูวงศ์ ปี69
ใช่
งั้นผม
ธนาชูวงศ์ถ้าเข้าสู่ตำแหน่งเมื่อไหร่ปึ้งเนี่ยธนาชูวงศ์จะไปสู้กับใครรู้ป่ะ
ใคร
จะไปสู้กับกิตรัตน์พันเพชร ที่เป็นรองผบ.ตร.อยู่ปัจจุบันเนี่ย ทันทีเลย
ยังอยู่นี่นะ
ใช่เขาลุ้นกันอย่างนี้ ในผู้ช่วยผบ.ตร. 10 คนนะ จะมี1คนละ กระโดดพรึบไปเป็นเจเลตำรวจ1คน
อ๋อในฮะในคนเจเล
1คนจะไปเจเลครับ
แทนบิ๊กหินเหรอ
แทนบิ๊กหินแต่ไปกินอัตราพลตำรวจเอก
อ๋อก็ได้พลตำรวจเอกนี่เพราะนี่พลตำรวจโทนั่นเลยนะใช่ไหมขึ้นพลตำรวจเอกใช่
ใช่ จะหลุดไป1คนในลายเนี้ย
ทุกคนถ้าหลุดแบบรองผบ.ตร.ก็อยากเป็นเจเลนะ
หลายคนบอกว่าถ้าไล่เลียงอาวุโส1 ถึง 10ไม่ได้หมายความว่า10อ่ะ ไม่ได้หมายความว่า10จะไม่มีโอกาสครับ
ครับ
มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในรอบ2รอบที่ผ่านมา รอบที่แล้วนะ ผู้ช่วยผบ.ตร.
ครับ
ผู้ช่วยผบ.ตร.นะ บิ๊กต่อเข้า บิ๊กต่ายเข้า อาวุโสอันดับ10อันดับ8อันดับ7พรวดขึ้นรอง
พรวดขึ้นมาเลยนะ
หลุดไปได้เหมือนกัน
ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นแม้ว่ากฎหมายจะบอกว่าการแต่งตั้งระนาบผู้ช่วยระนาบรองจะเป็นแบบนี้แบบนี้แต่เวลาพิจารณาต้องพิจารณาองค์ประกอบอื่นๆ
อาวุโสอาวุโส คือการพิจารณาแต่งตั้งบิ๊กต่อเนี่ยมันให้เห็นเลยว่ามีมาตรฐาน ว่าไม่ใช่ดูเรื่องอาวุโสอย่างเดียวนะถึงแม้กฎระเบียบใหม่พยายามเน้นอาวุโสเพื่อที่ไม่เกิดปัญหาเรื่องแบบปาดหน้ากันเนี่ยแต่ทุกอย่างมันก็ไปได้หมดเพราะฉะนั้น
ใช่
ใน5รองนะใน 5รองที่แนวโน้มที่จะ
อืม
มีผลมากสุดใช่ไหม ไกรบุญทศทรง
อืม
สราวุธการพาณิชย์
อืม
ธนาชูวงศ์อันนี้ดับเบิลโทนี่อันนี้มีลุ้นหมด
อืม คือ เขาลุ้นกันอย่างนี้
ครับ
ถ้ารองผบ.ตร.รอบนี้มันมีหนึ่งธนาชูวงศ์เข้าไปเมื่อไหร่สองประจวบวงศ์สุขเข้าไปเมื่อไหร่เนี่ย
ครับ
โอกาสเกมในเชิงอำนาจจะเปลี่ยนได้
ใช่ไหม
เสมอ
โอ้ครั้งหน้าพอเรียงอาวุโสเลยเนี่ยบิ๊กโจ๊กจะมาอันดับหนึ่ง
เออ
บิ๊กต่ายอันดับสอง
เออ
แล้วก็ไกรบุญเนี่ย
ก็ที่เหลือก็แล้วแต่
ก็อะไรไปดูก่อนโอ้โหเพราะฉะนั้น
ไล่ไปดู ว่าใครเข้า
รุ่นหน้าเนี่ยโอ้โหดูเดือดมากแล้วมีคำถามแล้วแบบ
ดูเดือดดูเดือด เนี่ย
ตำรวจที่รุ่นกระทงมีใครบ้างรุ่นกระทงแบบ
โอ้โห
ที่เป็นสตาร์
ไอ้รองผบ.ตร.รุ่นกระทงนะบางคน6 ปีบางคน10 ปี
มีใครบ้าง
รอรู้เนี่ยผมไม่อยากพูดอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเขาจะสูญเสียโอกาส
เอาระดับผู้ช่วยล่ะระดับผู้ช่วยสำคัญนะ
อ้าว ระดับผู้ช่วย
ระดับผู้ช่วยมันบอกแล้วคือจะบอกถึงทิศทางของการลุ้นผบ.ตร.ในอนาคต
ค
ระดับผู้ช่วยื
อจริงๆอ่ะในระนาบของผู้ช่วยผบ.ตร.พลตำรวจโท
พลตำรวจโท
กับระนาบของผู้บัญชาการเท่ากัน
ใช่ เท่ากันนะ
ใช่ ระนาบของผู้บัญชาการกับผู้ช่วยผบ.ตร.เท่ากัน
แต่ผู้บัญชาการเนี่ยมันกระโดดขึ้นมาเป็นรองไม่ได้ไงใช่ไหมได้ไหม
เคยบาง
ไม่ได้
เขา
อ๋อมีการงดเว้น
นี่
กฎระเบียบ
บางคนแค่3 เดือนก็มี
ไอ้นั้นก็งดเว้นกฎระเบียบ
นี่ บิ๊กต่อเนี่ยจะต้องเลือกรองผบ.ตร.เพราะเป็นคนเสนอ
เอาเลย ต้องคนเสนอดิ
เป็นคนเสนอด้วยเป็นคนพิจารณาด้วย
มัน ต้องเข้ากตร.อีกรอบใช่ไหม
ใช่แต่เป็นคนมีส่วนร่วมในการผลักดัน
ต้องเสนอเหมือนเลขานะ
อันนี้ทางหนึ่งทางที่สองก็คือว่าผบ.ตร.จะต้องพิจารณาแต่งตั้งระดับผู้บัญชาการภาค
ตอนนี้ก็หลายคนนะกำลังทำผลงานให้เข้าตาอยู่นะ
ผมอย่างนี้แล้วกันนะ
ภาคนี้สำคัญนะบางคนบอกว่าโหเป็นภาคใหญ่มากนะ
อุ้ย นครบาลน1เนี่ยไม่เปลี่ยน
ช่วงหลังๆเนี่ยเขาบอกนอนหนึ่งเนี่ยคนไม่ก็อยากมาแล้วอยากอยู่ข้างนอก
ใช่เจ้า
เจ้าเหมือนเดิม
ทิติ ยังคงอยู่ที่เดิม
บิ๊กเจ้ายังน่าจะอยู่ที่เดิม
ภาคหนึ่งเปลี่ยนเพราะ
ภาคหนึ่ง
ภาคหนึ่งเปลี่ยนภาคหนึ่งนี่เปลี่ยนแน่นอน
ครับ
รอบนี้นะ คนรอลุ้นกันอยู่ชิงกันอยู่นี่
มีใครลุ้น ใค
ผมทราบว่าคนที่จะชิงนะ
รบ้าง
ภาคหนึ่งเนี่ย น่าจะเป็นสุรพลเปรมบุตร พลตำรวจโทสุรพลเปรมบุตรน่าจะขึ้น
หนึ่งละอีกคนหนึ่ง
คุมสมุทรปราการนนทบุรี
อ๋อนี่หนึ่งตรงนี้
ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยายันอ่างทองไปเลยละ
ก็ภาคนี้ใหญ่นะ
ภาคสองเขาบอกว่าเปลี่ยนเหมือนกันอีก
ครับ
ภาคสองเนี่ย ถ้าไม่ผิดนะน่าจะเป็นพลตำรวจโทนิธิธร
นิติธร
จินตกานนท์อ่ะ อันนี้ประจำสำนักจากสตช.
ไอ้นี้จะมีลุ้นภาคสอง
ใช่มีลุ้น
ภาคสามล่ะภาคสามเปลี่ยนไหม
ภาคสามผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นสมประสงค์เย็นท้วม ยังอยู่ที่เดิมแข็งเหมือนเดิม
อันนี้อยู่ที่เดิมภาคสี่
ภาคสี่ไอ้นี่สันติ
เนาะ
ชัยนิรามัย
นี่มาใหม่
ตัวเต็งนะ
ตัวเต็งใหม่
อยู่ที่ว่าผบ.ตร.คนปัจจุบันเนี่ยจะเปลี่ยนหรือเปล่า
จะจิ้มกัน
จะเปลี่ยนหรือเปล่า
อ๋อนะภาคห้าภาคห้า
นะ ไอ้ภาคสี่ไปดูไหนนู่นนครพนมกาฬสินธุ์อีสานฝั่งโน้นอ่ะ
เดี๋ยวดูนะ ภาคห้าภาคห้า
ฝั่งโน้น ภาคห้า นายวัฒน์มั้ง ที่เป็นตัวเต็งอยู่ตอนนี้นะที่อยู่ในรายชื่อผม
ตอนนี้ใช่ไหม
นายวัฒน์พเดิมชิด
อ่ะดูเรื่องภาคห้าแต่ที่ผมสนใจเนี่ยภาค
นะนี่ ภาคห้าไปคุมที่ไหนคุณรู้เปล่า
ที่ไหน ที่
เชียงใหม่เจ้า
โอ้ เชียงใหม่เลยเหรอ
จะเปลี่ยนหรือเปล่า ผมว่าเปลี่ยน
แต่ผมจำได้ว่าท่านนายกบอกไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่เรื่องนี้นะแต่ยุ่งเฉพาะภาคที่ดูเรื่องภาคท่องเที่ยว จังหวัดที่ท่องเที่ยวนายกจะขอดูเป็นพิเศษว่าผู้คุมภาคอ่ะโอเคไหมผมสนใจภาคหก
ภาคหกเนี่ยภาคหกเนี่ยรอดูนะ
<laughs> ผมสนใจภาคหก
ตอน นี้ตัวเต็งเก่งหนึ่งนะ
<laughs> ผลงานเป็นไงบ้าง
บิ๊กอัด
<laughs>
พลตำรวจโทไตรลง
ผิว
ผิวพันธ์
<laughs> ผิวฟันตอนนี้งานแบบโอ้โห
พี่
ปะทะบิ๊กโจ๊กโดยตรงนะ
น้องอัดของพี่ออส
ต้องอ่านคุยออสนะ แต่ทำไงแบบ ทำงานชัดเจนมากตอนนี้
ตอนนี้เป็นผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดี
เป็นน้องของเสหิ
ใช่
ครับ
พี่ออสเส พี่อัดไตรลง
อัดอะไรลง
เป็นพี่บิ๊กโจ๊ก1 ปีโรงเรียนเตรียมทหาร เป็นรุ่นพี่ นายร้อยตำรวจก็เป็นรุ่นที่โจ๊ก
และที่ผ่านมาที่มีกองไปบุกบ้านบิ๊กไปค้นบ้านบิ๊กโจ๊กเนี่ยบิ๊กอัดเนี่ยบิ๊กอัดเด่นๆชัดมากเขาบอกเนี่ยผลงานครั้งนี้จะเป็นแบบโอ้ภาคหกเลย
ใช่ ภาคหกมันดูที่ไหนล่ะพี่วีภาคหกนี่ดูนะดูอุทัยธานีกำแพงเพชรตากนครสวรรค์สุโขทัยเพชรบูรณ์พิษณุโลก
อุทัยกำแพงเพชรตากนครสวรรค์ อัน นั้นสายเสหิหมดเลยนี่ตอนแบ่งเลือกตั้งกับเสหิก็ดูแถวนี้เหมือนกันนี่
ก็ใช่อะดิ
โอ้
จะเปลี่ยนหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นจริง
ลุ้น เอามีภาคไหนถ้าภาคหนึ่งที่เป็นน่าสนใจ
เอา ไอ้นู่นเนี่ยให้ดูไอ้ภาคเจ็ดภาคเจ็ดกาญจนบุรีนครปฐม
อะไร ไอ้นั้นก็
รอบนี้เปลี่ยนแน่นอนเพราะอะไรรู้เปล่าโอสืบหกเกษียณ
ครับ อ๋อโอสืบเกษียณแล้ว
โอสืบหกอยู่ที่นั่นนานไม่มีความ
นี่เกษียณโดยที่คนจำไม่ได้เพราะเปลี่ยนชื่อ <laughs> ผมจำชื่อไม่ได้แล้วจำถ้าบอกโอซูบอกจำได้แต่ชื่อจริงชื่ออ๋อเหรอ
ธนายุทธ
ภาค 8 8 8 9 10
อันเนี้ย ลองดูนะ 8 9 10ไม่สุรพลถนอมจิตไปเป็นไอ้ภาค8ครับกระบี่ชุมพรนครพวกเนี้ย
ครับ แต่บอกอย่างที่บอกคือนายกขอดูอะไรที่เกี่ยวท่องเที่ยวนะ
ไอ้ตรงเนี้ย
ผมว่าแนวคิดนี้ถูกต้อง
ตัวเนี้ยเขาบอกว่าตัวนี้จะเปลี่ยน
ครับ
หรือเปล่าไม่มีใครรู้แต่อยู่ที่บิ๊กต่อทีนี้ถ้าการเปลี่ยนผบ.ภาคเนี่ยนะผู้บัญชาการภาคนะ
ครับ
ถ้าเอาแต่คนบิ๊กต่อโดยไม่เอาไอ้4กุมารเนี่ยเข้ามาด้วย3กุมารเข้ามาด้วย
ก็ไม่ได้ตอบโจทย์และไม่ได้แก้ปัญหาความขัดแย้งในสตช.แน่นอนเพราะอันนี้
ไม่ได้ตอบ คุณเห็นไหมล่ะ
มันจะพิสูจน์ความเป็นผู้นำ
ไอ้
ซึ่งเป็นแก่นของบิ๊กต่อที่ ชนะรับการแต่งตั้งมาครั้งนี้ด้วยนะ
นี่โผบิ๊กเด่นนะ
อ๋อนี่โผบิ๊กเด่นนะ
โผบิ๊กเด่นนะ
นี่โผบิ๊กเด่นต้องรอดูโผบิ๊กต่อนะที่จะเกิดขึ้นในเร็วนี้ต่อต้องรอโปรดเกล้าก่อนนะครับเพราะข้างบนตอนนี้ดูเหมือนภาพจะนิ่งแต่ข้างล่างเขาบอกว่าจะนิ่งหรือว่ากระเพื่อมมากน้อยแค่ไหนดูที่การแต่งตั้งตั้งแต่ระดับรองลงมาจนถึงผู้ช่วยจนถึงผู้กำกับภาคต่างๆไอ้สิ่งนี้จะบทพิสูจน์ว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยสามารถกลับมาสามัคคีกันได้มากน้อยแค่ไหนครับเนชั่นอินไซต์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ